สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะเสม็ดนะคะ
เสร็จทุกลายไหมเนี่ย
วันนี้นะคะเราก็มีกลุ่มทัวร์ของเราทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ นี่ค่ะชมหน้ากลุ่มทัวร์ค่ะชมหน้ากลุ่มทัวร์ แขกผู้มีเกียรติของเรา สิบเอ็ด ท่านนะคะ เราก็มาใช้ชีวิตกินนอนเล่นไพ่ดูหนังฟังเพลง อยู่บนเกาะ สองวันหนึ่งคืนนะคะ ซึ่ง เราก็บรรยากาศแบบว่าชิลๆนิดนึง มีใครอยากจะพูดอะไรอีกไหมคะไม่รู้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำอะไร
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของที่นี่นะคะ จั่วอย่างเดียวเลยค่ะ ส่วนใหญ่เราเน้นจั่วค่ะ เราไม่ค่อยเน้นทำอะไรกิจกรรมของเรามากมายนะคะ ซึ่งเจ้าของเรานะคะ เจ้าเรานะคะ
ไม่รู้ดิกูหยิบเข้าหยิบออกกูไม่รู้ว่ากูได้เท่าไหร่
สรุปได้มาเท่าไหร่
สุดถ่ายได้เยอะสุดค่ะ
จ้าไม่รู้อ่ะแต่เมื่อเช้าเลี้ยงข้าวไปสี่ร้อยแล้วก็เมื่อกี้เลี้ยงกาแฟไปอีกร้อยหนึ่ง
สรุปเป็นเสร็จเหลือพันหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้าคนสำคัญดีกว่าก
ระเป๋าก็ยัง
กูเสียไปสี่ร้อยนาเสียไปเจ็ดร้อยพันหนึ่งคิวสามร้อยนั่นสิบสองคนประมาณพันห้าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไปสี่ร้อยสิบบาท กาแฟเป็นร้อยห้าร้อยเหลือพันหนึ่งอ่ะเออ
พันหนึ่งจะเอาไปทำอะไรครับ
This is free trip yeah
yeah ไม่งั้นน้องแว่นเมื่อวานโดน ลากลงน้ำ
ไม่ได้ดิ
มีอะไรพูดไหมครับ
แค่จิ๊บจิ๊บอะสำหรับยุทธอะ
ว่ากันรอบหน้ามาสู้ศึกกันใหม่
ใช่แล้วรอบหน้าจะมากกว่านี้
ทีมนี้ว่าไงครับ
ออยสมาว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เกิดอะไรหลับเป็นตาย เกิดอะไร หลับดีคะ
อ่ะ
พูดแล้วห้องกับออยค่ะ
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
จริงหรือเปล่า
จริงจริง confirm หลับเป็นตาย
อะไรนะแซ่บเวอร์
แซบยังไงครับแซบเวอร์ยังไงครับ
หลับเป็นตาย
อืม และนี่มารอบนี้ไม่ได้โดนน้ำทะเลเลย
โดนขาไงกูเหยียบลงน้ำทะเล
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ทำยังไงเป็นรายงานอาจารย์สุภัตตา